มาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ วันนี้มี
ปูทำไมกบหน้าเขียว
นี่นะเปรมแล้วก็คุณแม่สลิดนะครับ
กบหน้าเขียว
น้องก๊อฟ
ไหน
มีน้องต้นข้าวน้อง โตโน่แล้วก็ขมิ้น
กบหน้าเขียว
นะอ้าวมาปล่อยปลาวันนี้ทุกคนว่ามีปลาอะไร
มาเร็วสิ
หยก
บ้างนะครับ
เรียกกบหน้าหยกกบหน้าหยก
มีกบปลาช่อนปลามีเต่าปลาไหล
เต่าปลาไหล
ลอง ดูมุมนี้ดูมุมนี้
ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อย
กบปลาช่อนเต่าปลาไหล
ปลาหมอเนาะ ปลาหมอตัวหนึ่งก็มี
นี่วันนี้ได้ภาพสวยๆเลยนะ
นี่ นี่ไง
ปล่อยปลากันนะ
เทหนึ่งสองสาม
เฮบุ๊บ บุ๊บ บุ้มเดียวหมด
เพื่อนไหน
อ้าวยังนะครับยังไม่ลงหมดเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ต้องคว่ำเลยนะถึงจะลงหมด
ความไปทางของ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังเลยเต่าก็มี
คว่ำเลยก๊อฟคว่ำ ยังไม่หมดอีกก๊อฟ
เอาเต่าไปวางไว้กับเพื่อนมันได้ไหม
เดี๋ยว
กบหน้าหยก
ยังไม่หมดอีกก๊อฟ <laughs> เมื่อไหร่
ตัวเปียงตัวเปียง
มัน ปลาไหลมันไม่ไหลลงนะเดี๋ยวนะ ก๊อฟเอามือคีบเลยก๊อฟ
โอ้ยไม่หมดสักที
<laughs> เอ้ยอ้าวไปแล้วปลาไหลไปแล้วนะ
หวย
คราวนี้เราจะให้อาหารนะครับอาหารนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอุ้ยเดี๋ยว
พร้อมแล้วไปเลย
นี่ ความอนุเคราะห์จากลุงดาวนะครับลุงดาวเอาผักมาจากตลาดแล้วก็มี อาหารจากงานเลี้ยงเกษียณของหัวหน้าต่ายนะครับ
ปังอยากจับต่อ
หัวหน้าไฟออกแบบผมเองนี่เดี๋ยวเอาอาหา
กบหน้าหยกยังไม่ไปเลยลูก
รมาให้ปลากินกันดีกว่า
กบหน้าหยก
กินมาจับ
นี่มีหัวปลาช่อนมาสองหัว เอามิ่นเอาให้อาหารปลาให้หน่อย
เอง
ดู
การทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเอง
เอา ดูขมิ้นจะให้อาหารปลาครับ
ขมิ้นเดี๋ยวก่อนไปเอา
ปลาช่อน
ของด้วยนะ
ปลาช่อนกินหัวปลาช่อนนะ
ครับครับครับลุยแค่ไหนก็ไม่กลัว
ฮะ มันกินมันกินมันกิน
มาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลย
ปลาดุกมันรู้จักปลาช่อนมันกินกันหมดละเอาลงดิลองลงดู
ไม่กล้าแล้ว
ปุ่ม เห็นนะ ปลาดุกมันกินหมดแหละมิ่นเอา
เต่าตัวเล็ก เอาเต่าไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าเต่าไปไหนแล้วล่ะ ว่ายไปไหน
โอ้ยดูครับ
เหมือนมากตรงนี้
การแย่งชิงอาหารกันนะครับโอ้โห โอ้โหขมิ้นดูดูดู
โอ้การทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเองมาก
ไม่เสียหรอกพี่เอาแต่เนื้อมันให้ โอ้วาย นะ มันเห็นปลาช่อนแล้วมันอร่อยเลยนะปลาดุกกินปลาช่อนนะ นี่ดูคราวนี้เป็นขนมปังดูสิ
ขนมปังไปสิคะ
ขนมปัง ดูถ้าเกิดจะแช่ขนมปังจะเป็นยังไงปลาเอาตีกันซะแล้ว ตีกัน
โอ้ย
โอ้มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอะไรเนี่ย ปลาดุกยักษ์
เอาระวังหัวทิ่มนะ
ปลาดุกอุยฟูนะฮะถ้าโตขนาดนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าข้าวอีกดูดิ
อุ้ยดูดูดู เลื้อยเป็นพญานาคเลย เป็นปลาดุกพญานาคนะ
หนูจะยอมไปให้ไกลที่สุด
โอ้ดูเอ้า
ไปกินผักได้แล้ว
นี่เด็กตลาดชาติเจริญ
พอผักนะไม่ค่อยแบบบุ๊เลย
ไม่กินแล้ว ผักแล้วไม่บุ้มบั้มเลย
แม่ลูกปังตัวกันนะ
โอ้ย3 นาทีละ
ชอบกินไง
เจอความสนุกสนานใหม่
เหมือนกับหัวอาหารนั่นแหละ